แต่ตอนนี้ผมเป็นเป็นห่วงพี่เปาเนี่ยพี่เปาเขาเป็นเขาเสียความรู้สึกดิพี่
เออเป็นยังไงบ้างอ่ะ ได้ได้ยินข่าวมาบ้าง
อ่าใช่เขาแบบงอมเลยแบบมันมันไม่ใช่ในเกมอะครับมันนอกเกมก็คือแบบ
อ๋อพอ
แบบลามข้างนอกแบบ ขายคอมกากากมึงไปกลับไปขายคอมกากาของมึงไปอะไรอย่างเงี้ย มันมีแต่งงานจริงๆไหมครับพี่
อยากจะลองทำอยู่ครับว่าแบบว่า
ผมเดี๋ยวผมไปคู่แรกให้ก็ได้
สมมุติว่ายืนข้างๆกันเนี่ยหัวใจมันขึ้นหัวเลยนะมันจะบังไม่ได้นะ
แล้วมันช่วยอะไรบ้างครับช่วยแบบเรื่องบัฟเรื่องอะไรไหมครับ
ก็ มันตอนแรกอ่ะมัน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 ช่วยไม่ได้ตอนแรกคิดว่าแบบมันจะดึงแบบว่าดึง
มีเอฟเฟกต์อะไรไหมครับถ้าหัวใจ
มีมีหัวใจขึ้นหัวหรือว่ามีแหวนแหวนที่นิ้วนางอะไรเงี้ยให้คนรู้ว่าแบบว่ามีมีมีผัวมีเมียแล้วใช่
อืม มีเจ้าของเหรออ๋อ
แต่มันก็ดาบสองคม แบบสมมุติจะเลิกกันอ่ะมันจะมันจะมีคนหนึ่งที่แบบ ผิดหวังอ่ะ
อืม
เนี่ยก็จะมีถ้าตั้งใจว่าสิบล้านก็จะมีแหวนให้สองวงแล้วก็มีหัวใจขึ้นหัวแสดงว่าเราเป็นแฟนกันแล้วก็จะมีเลี้ยงอาหารตรงโต๊ะเลี้ยงน้ำอะไรเงี้ยแขกมาแล้วก็มีดนตรีมีบัตรหลวงอะไรเงี้ย
โอ้ผมว่าดีครับเห็นด้วยครับแต่ผมเป็นคู่แรกให้ผมมีคนที่มาแบบ หกเจ็ดปีแล้วครับ
แต่ถ้าแต่งซ้ำแต่งซ้ำทำไง
แต่งซ้ำเหรอแต่งซ้ำไม่มีครับพี่
อ้าวมาเสียเสียไม่ได้มีมาอีกไหมเสียไม่ได้มีมาอีกไหม
ต้องไปตามเพื่อนเพื่อน
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ก่อนในกรณีของน้องผมชัดเจนว่าผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำ
ตามเพื่อน
อ่าคือ
แล้ว
คือน้องผมอ่ะเขาอยากคุยกับพี่ต้าเขามีหลักฐานเขารวบรวมผมบอกให้รวบรวมมันดีๆแล้วเขาเอามาให้พี่ต้า
ตอนนี้ผมผมเชื่อแล้วว่าเขาไม่
แล้วผมบอกผมบอกน้องไปแล้วว่า
ไม่ไปทำตู้ปลา
ได้ทำแต่ว่าที่ที่
ผมบอกน้องว่า
แล้วหรอครับ
ที่ต้องทำโทษอ่ะ
อย่าอย่าไปเหลี่ยมกับเขานะเอาตรงๆนะกับพี่
ว่าแต่ไอคินคือใคร
ใช่
ต้าเขาดูออก
ครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อย่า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 เพิ่มใส่ไข่อ่ะ
แต่ผมบอกว่าผมเชื่อแล้วว่าว่าเชื่อจริงว่าไม่ได้ทำแต่ว่าที่ต้องตัดสินแบบนั้นอ่ะคือ ตำรวจเขาเขาเจลไปแล้วตามความผิดก็คือเป็นโจร แต่ว่าก็คือต้องต้องมาเบรกให้เพราะเป็นชุดสภาตามนั้นจริงๆส่วนในเรื่องของการที่เอาแล้วอย่างนี้เอารถไปอย่างนี้อย่างนี้ตรงเนี้ยผมได้
ครับ
บอกคุณทางคุณตำรวจไปแล้วว่า ตรงเนี้ยมันจะมีช่องไหมหรือว่าพอจะ
พวกพระเอกกูเสกลูกเข้าท้องหมดแล้ว
ทำยังไงให้ไม่มีไม่เกิดช่องตรงนี้ได้ไหม
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสมบัติยัดโหด
ตรงนี้เราต้องไปต้องไปดูที่ที่การ อ่าว่าตำรวจแล้วครับว่าจะจะทำยังไงกับกรณีนี้ แต่ถ้าในมุมในมุมสภา
อืมครับ
จริงไหม
ถ้าตำรวจฟัน
ให้เขาพูดก่อนให้
ตอนอยู่วอด
ว่าว่าว่าผิดอ่ะ
พี่ต้าพูดก่อน
ไอหมอเกตเย็ดหน้าคอมเสียงหลุดคาแลนพอมานี่ซื้อเรื่องไหมหลุดถามลูก
มันก็ต้องก็ต้องตามนั้นอยู่แล้วแต่ถ้าถามแบบผมพูดกับผบไปแล้วถ้าถ้าเป็นผมเป็นมุมผม กรณีอย่างเงี้ยผมผมไม่ให้เล่นผมผมผมจะให้เป็นเอาตัวคนมาดีกว่าตัวรถ
อ่าถูกถูกครับ
เพราะผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าไม่มีใครเอารถตัวเองไปปล้น
อ่าถูก
เองเคยเอารถตัวเองไป
ทับไปแล้ว
มันเหตุผลแบบ
ปล้น
ครับ
อ่า
ง่ายเกินเนาะเนาะครับเรื่องรถอะ
เรื่องหูฟังเฟซอาร์มพักกปอน
แต่ประมาณนั้นแต่ว่าก็ก็ก็แต่วันสุดท้ายก็ต้องตามที่มันมันเป็นกฎการเล่นมาอยู่พอตำรวจตัดสินปุ๊บแล้วก็เขาก็ต้องมีความผิดเอาไปอุ้มอะไรเงี้ย แต่ผมทำได้เบรกไว้ก็คือเป็นชุดแก๊งเท่านั้นเองที่ไม่ให้อุ้ม
เดี๋ยวผมปิดเสียงโดแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ให้อุ้มโดยพลการ
โดมันดังเกินจริง
ชุดแก๊งไงอยากให้ผ่านเรามาอย่าไปข้ามหน้าข้ามตา
อ่าครับผมก็เห็นอยู่อยู่ครับเหมือน
ประมาณนั้น ส่วนในมุมที่เรากลัวว่าเดี๋ยวรถจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยอันนี้ต้องต้องต้องดูพินิจตำรวจแล้วว่าเขาจะแก้ยังไง แล้วก็มีคุณหมอคนหนึ่งก็ให้ความร่วมมือเต็มที่จนน่าสงสารเขาก็ออกไปพักเลยนะเหมือนเขาก็คงจะเครียดก็เลยว่าเดี๋ยวจะลงไปดูหน่อยว่าน้องหมอคนนั้นเขาก็แบบมันไม่ไม่ต้องคิดมากไม่ได้เกี่ยวอะไรแค่มาเป็นมาเป็นตรงนี้ให้ก็ดีใจแล้ว
อ๋อ อืมผมก็ ใช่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  เขาก็เป็นกลางอ่ะเนาะครับเขาก็พูดตามตามที่เขาเห็นนั่นแหละครับ
ใช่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 เขาก็เครียดเขาก็เครียดใช่ใช่ ก็เลยไม่อยากให้มันกระทบหมอตำรวจมาตำรวจก็เหมือนแบบ
เออผมก็อยาก อยากไปขอโทษเขาด้วยครับเนี่ยผม
ตำรวจก็เหมือนจะรู้สึกผิดที่แบบว่าเอ้ยผมตัดสินอะไรไม่ถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นตามนี้จริงๆนะพี่มันมันกฎมันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตำรวจก็ไม่ผิดว่าบอกไม่ผิดอยู่จะได้หมดแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางออกเองเล่นไม่เล่นอะไรเงี้ย
อืม ผมสงสารคุณหมอเลยเนี่ย
ใช่หมอหมอออกออกน่าจะออกไปพักแล้วบางทีเข้าวอลไปถามเขาบอกออกไปพักแล้วถามว่าชุดมาเป็นชุดอะไรแต่เขาก็เขาก็มีเพื่อนไปถามให้เพื่อนก็บอกว่าชุดมาเป็นสูท
อืม
แล้วก็เขาก็ตำรวจก็มีรูปชัดเจนว่ารูปที่ส่งมาเป็นหน้ากากหน้ากากสีแดงๆเหมือนเขากวาง
เขากวางมัน
แหลมๆปากแหลมๆ
มันไม่มีนะครับ
เดี๋ยวมาส่งรูปให้ดู
คือน้องน้องพูดบอกว่ามันมันมีอีกกรณีหนึ่งที่เอาไปปล้นนะครับไปปล้นแล้วทีเนี้ยคือ น้องมันบอกว่าพอไปปล้นอ่ะแต่เวลามันไม่ตรงกันอ่ะผมต้องให้น้องมันอธิบายให้ฟังอะครับ คือไม่อย่างเงี้ยมันก็จะทำเรื่อยๆเรื่อยๆครับในการซื้อเรื่องผม
ตรงนี้ต้องต้องต้องนี้เดี๋ยวจะเราเราจะต้องร่วมกับตำรวจ
มันก็แก๊งใหญ่แล้วนะ ผมก็เลยงงอยากบอกพี่ต้าอย่างหนึ่งคือเขาอะ ผมว่าพี่ต้าดูคนออกอยู่แล้วครับผมว่านะในการซื้อเรื่องอะพี่ก็น่าจะผ่านมาหลาย story แล้วแหละในการมาเป็นสภา เจตนาเขาอะคือผมอะเคยอยู่แก๊งเขา รอบนึงและทีเนี้ย เขาก็สั่งให้น้องๆเขาทำแบบนี้เลยเรื่องเดิมเลยเหมือนกันเป๊ะเลยครับ
เนี่ยหน้ากากเนี่ยเขาชื่ออะไรไอ ตอนอะไร
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ ฮิโรชิอะโดนมาพี่ต้าลองถามฮิโรชิก็ได้
เนี่ยอันเนี้ยชื่ออะไร
ไหนครับ อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีครับหน้ากากนี้ไม่มีไม่มี
เขาเรียกหน้ากากอะไร ใช่แล้วก็ตัวตัวน้องอ่ะเป็นหน้ากากลิงซึ่งตำรวจก็ยืนยันชัดเจนว่าตอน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 เจลเข้าไปเป็นหน้ากากลิงก็มีรูปชัดเจนแต่ทีนี้ เราก็ต้องฟังเขาด้วยว่ามันก็มีโอกาสไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วผมก็ใช้ความเชื่อผมเองว่า น้องไม่ไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าตามการเล่นพูดตรงว่าตามการเล่นใน
อ่าถูก ตอนปล้นหน้ากากนี้ตอนเจลหน้ากากลิงกูจะรั่ว
ถูกต้องเราพูดถูกว่าผมผมรู้ดีว่า ใครจะเหลี่ยมใครจะแกล้งใครจะอะไรยังไงรู้แต่สุดท้ายแล้วการเล่นตามไอซีมันก็ต้องตามนั้นก็เลยต้องทำโทษเสียไม่ได้ไปตามที่พูดไว้
อ่าอ่าถูกครับ อ่าเข้าใจครับพี่
ส่วนของไอ้เคจีอ่ะกวนตีนเนี่ยนั่นนะกวนตีน
แต่จริง ๆ ของไอ้น้องที่มันไอ้นั่นอ่ะ ผมอยู่ด้วยใช่ไหมพี่
พี่เสียงน้ำพุมันดังพี่เหยียบมันได้ไหมครับ
อ่า
อืม แต่มันจะมีอย่างหนึ่งนะที่ถ้าถ้าตาม ไอ ซี อ่ะก็ก็ก็
เป็นไงบ้าง
ผมอยู่พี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 ่เปอร์พี่เปอร์ผมอยู่พี่เปอร์ผมอยู่พี่เปอร์
ยืนยันความบริสุทธิ์ให้น้องผมได้ว่าไม่ใช่คนขโมย
คือยังไงนะน้องอธิบายหน่อย
มันเป็นยังไงอธิบายหน่อย
อ่ะ ไอ้มอสอ่ะ มันโดนโดนโดน ไอเราเราลุกขึ้นมาตอนไหนนะมอสประมาณสี่สิบเอ็ดเนาะ
สี่สี่หมอบอกหมอหมอบอกหมอบอกหมอบอกชุบชุบมาประมาณสี่สิบอ่ะสี่สิบสี่สิบเอ็ดอ่ะ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสี่สิบเอ็ด
ใช่ถ้าผมเป็นโจรจริงใช่ไหมผมมันไม่มันไม่มันไม่มีทางที่มันไม่มีทางที่จะไปเบียดชุดได้เพราะว่ามันจะ
พี่พอดมีคนหลับตายจากไทย
cooldown สิบห้านาทีในการเป็นโจร
อ่าเขาบอกเขาเขาไป
ไม่เขาบอกว่าเราไม่ได้จก
เอ้าไหนตอนนั้นบอกว่าจบ
ผมก็เลย ผมก็เลยบอกว่าอ่ะไม่ได้จกแล้วทำไมเขาถึงเป็นโจรบอกว่าเขาใส่หน้ากากไป
หน้ากากก็ผมก็ใส่ให้ตำรวจดูนะ
ต้องบอก เห็นแล้วเห็นแล้วเขาก็บอกไปเปลี่ยนคือตอนนี้ต้องอธิบายนี้เขาเล่นแค่มุมที่ว่าเราอะใส่ชุดแก๊งแล้วใส่หน้ากากก็คือเป็นโจรใส่ชุดแก๊งพี่เลยบอกว่ากฎเมืองมัน มันเป็นโจรใส่ชุดแก๊งไม่ได้มันต้องเป็นชุดโจร
อ่าใช่ใช่ใช่อันนั้นมันผิดกฎเมืองเขารู้
เขาเขาเลยบอกว่าอ๋อมันเป็นเหมือนแบบใส่ไปปล้นงานดำ เขาบอกว่าได้จบไหมเขาบอกยังไม่จบไม่จบหรอกทำไมถึงบอกว่าปล้นเลยเขาบอกว่าเออเหมือนเขาเขาก็ตีตายก่อนไงประมาณนั้นอ่ะแต่ก็จะเถียงกันไปยกใหญ่แต่เขาก็เขาก็ยอมเขายอมเพราะว่าพี่อย่างที่บอกว่าความเชื่อพี่เชื่อว่าเราไม่ใช่โจรแต่ว่าเราต้องรับสภาพคืออะไรรถเราหลุดไปปล้น นั่นแหละกรณีหนึ่งแต่แต่ก็สุดท้ายแค่แค่รถเราไปปล้นอ่ะพี่ก็เชื่อแล้วว่าเจ้าของรถไม่ใช่โจรไม่มีใครรถตัวเองไปปล้นครับ
อืม ก็ก็ก็ใช่ไงครับผม
แค่นั้นเลยแต่แต่ว่าต้องต้องตามกฎที่ตำรวจเขาตัดสินออกมาก่อนถ้าพี่ไปบอกงั้นพี่ก็ควรไปบอกตำรวจว่าเฮ้ยมึงตัดสินอย่างนี้ได้ไงไงไงมันไม่ใช่ไง
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดเลยถ้าผมส่งไอ้รูปเนี้ยตั้งแต่ตอนแรกอะ
มันพอตำรวจเขาตัดสินมาแบบนั้นปุ๊บเราไปนะแต่ไม่ได้โทษตำรวจนะเพราะเดี๋ยวก็จะบอกตำรวจอยู่ว่าถ้าในกรณีอย่างเงี้ยเกิดเขาไม่ใช่เขาเป็นแพะจริงๆล่ะตำรวจปิดช่องโหว่ของของของที่มันเป็นแพะไม่รู้ความอย่างนี้ได้ไหมเขาสลบอยู่จริงหมอก็ยืนยันชัดเจนนะเพิ่งผมเข้าวอลบ่อยมากจนเกรงใจเขา
แล้วหมอเขาปวดหัวเรื่องอะไรอะครับพี่
เขาเขาก็เขาก็เหมือนแบบไม่เป็นพยานอ่ะเนาะเขาก็กลัว ไม่ได้ปวดหัวไม่ได้ปวดหัวเขาก็ออกไปพักอาจจะหมดหมดเวรเขาพอดีมั้ง
อ๋อผม
ก็เลยไปหาอยู่หมอที่โรงพยาบาลซิแกมโต
สงสารหมออะเนาะคุณดูเนาะ
คนที่ช่วยจับคนนี้มาแล้วก็แล้วก็แล้วก็แบบให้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 ปากคำแบบ ว่าตรงๆอ่ะว่าแบบเขาชุบมาเป็นชุดแก๊ง
ครับ ต้องขอโทษพี่ต้าด้วยโอ้โหแบบมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบโอ้โหแบบ
เออชิลชิลชิล
ขอโทษด้วยครับ
อยากไม่อยากให้มีแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมเมื่อเมื่อกี้ใจผมรู้อย่างเดียวว่าว่าผมยังปล่อยให้ให้มีปัญหากันไม่ได้มันมันจะโอ้โหไอ้โลกระเบิดแน่นอน
เออผมรู้
แต่ว่าผมก็ต้องก็ต้องทำทำตามหน้างานอย่างอย่าง
ใช่ใช่ครับผมก็เห็นด้วย ครับ
ที่ตรงนี้ไปว่ามันจะเป็นยังไงที่เอาเราไปขังต้งขังตู้อะไรเงี้ย
อืมเข้าใจครับพี่เข้าใจผมแบบนับนับถืออะก็คือพี่ก็ พี่สั่งอย่างนั้นผมก็ต้องบอกน้องๆอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเราเห็นใจอยู่ตรงๆบางคนก็บางคนก็ก็สตรีมเมอร์ไปอยู่ในคุกเปื่อยๆเออก็เลยบอกว่าเออเขาไปอยู่ด้วยกันเถอะอยู่ไปคุยไปเล่นอะไรกัน
ครับครับ อ่าครับมันเปื่อย ใช่ใช่
เราเข้าใจว่าแต่ว่าต้องต้องทำจริงๆ
อืมแต่พี่ต้าทันคนอยู่แล้วแหละผมว่านะ ทันอยู่ที่ว่าแบบ พี่ตัดสินยังไง
บางอย่างเราก็ต้อง save ตัวเองบ้างไงผมก็ต้องเอาตาม
โบโบโบ
ไอ ซี เป็นหลักใช่ไหม
อ่าถูกครับไอ้ไอ้พอด
แล้วก็ส่วนตรงนี้เดี๋ยวช่องโหว่เรื่องรถหรืออะไรแล้วแต่ต้องไปตอนเราต้องก็ก็มีเสนอคุณตำรวจเหมือนเบื้องต้นเหมือนเขาก็เขาก็เพิ่มเติมมาแล้วนะเขาเขาส่งมาให้ดูอยู่
แล้วในกรณีแบบว่าเขาไปใส่ชุดแก๊งพวกผมมาแล้วไปเล่นกันเองอ่ะแล้วก็แต่งตัว
ตอนนี้ผิดผิดกฎเมืองมันมันโดนใบส้มหมดแล้วข้อแรกข้อที่สองคือ
แล้วมันจะเช็คยังไงอะครับ
เรา
เพราะว่าเขาถ่ายแค่ภาพมาอย่างเงี้ย
นั่นแหละ ใช่แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยต้องบอกว่ามัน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 มีอยู่เพิ่งมีไปเมื่อวาน คือไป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 เล่นตู้ไฟแล้วใส่ใส่ชุดแก๊งคนอื่นแล้วก็
ก็คือ เอาไป
ไปตีแล้วไปมีปัญหาการขโมยรถเขาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายไม่ใช่คนในแก๊ง คนที่อยู่ใส่มาก็โดนใบส้มโดนอะไร
อ๋อมันมันเช็คหลอกได้ใช่ไหมครับที่ที่
แต่ว่ามัน
ที่ตายอยู่
ไอ ไอไอไอหลอกอะไม่แน่ใจแต่ว่า ไอไอถ้าเห็นแล้วมีปัญหามันมันใบส้มบวกปรับ
พอดไหนนี่
อยู่แล้วกี่ล้านไม่รู้
พอดเบื้อนบู
แต่ว่าที่ต้องบอกอย่างนี้ตอนที่ไม่ได้ให้แดงอ่ะ
เด็กเดินน้ำคนใหม่ไม่ใช
บางทีมันควรจะแดงควรจะได้ไม่ทำถูกไหม
่น้องครับ อ่าถูกครับ
แต่ที่ไม่ได้ให้แดงอ่ะเกิดคนเข้ามาใหม่อ่ะใบลิสมาใหม่ไม่ประสีภาษาไปใส่ไปแดงเขาอ่ะมันเราก็เลยแบบไม่เออเอาแค่ส้มก่อนละกัน
อืม อืมเรื่องเหตุเหตุการณ์ใบอะผมพูดได้ไหมพี่เมื่อวานเนี่ยถ้าถ้ามีการแจ้งใบมาผมคิดว่าหนักหนักมากๆพี่เพราะว่าน้องๆอ่ะเขาก็รีรี
อืม หนักครับ
report มาให้ผมแบบเต็มเต็มกราฟเลยอ่ะ
หนักครับทั้ง ทั้ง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 คู่ครับ
ทั้งคู่อ่ะผมว่านะฝั่งเขาก็น่าจะมีเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้เขา
ผมมีของผมอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ก็จี้ก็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 จี้อยู่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าตัดสินไปไปเลยเนี่ยก็มันทำได้แต่สุดท้ายแล้วจะมีใครได้อะไรเหรอครับ
อ่าถูกผมก็คิดว่าเจ้าตัวเขาไม่คิดจะจะมาคุยเลยหรอหรือว่ายังไง
เอา ตัดสินเอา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 ความถูกต้องเอาเมืองเอาเมืองสะอาดผมทำทำอยู่แล้วแต่ตอนนี้คืออยากจะเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่า จะมันจะยังไงจะจบยังไงก่อนจะจะเป็นยังไงกัน ท่านเลยครับตรงนี้เราก็เดี๋ยวเลยก็เลย ค่อนข้างค่อนข้างใช้เวลาในการพิจารณาแต่ละหลักฐานนิดนึง
อ่าได้ครับได้ได้ครับ
น่าจะประมาณนั้นไอ้เจ้าเคนไอ้เคนจิมันเข้าใจป่ะน่ะอยู่ดีมาโดนกดไมค์พูดที่อะไรดีไม่โดนซื้อเรื่องไอ้เวน
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเพราะว่าผมผมผมกลัวแบบพี่เก๊กเขาโดนใบแดงไงครับพี่เพราะว่ามัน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 แดงเลยอ่ะไอ้ที่เขาส่งมาให้ดูอ่ะ
เข้ามา ปากเลขอะไรอ่ะ
น้องอ่ะ ฮะ
อ๋อเขาดีเขาดีเขาดีคิดอะไรเพิ่นไว้คิดคิดอะไรเพลินไปหน่อย
อ๋อจริงๆผมจริงๆพี่ต้าผมผมพูดจริงๆ
คิดอะไรเพลินไปหน่อยอ๋อเป็นห่วงเขาอะเนาะ
เป็นห่วง
อ๋อ
เขาจะถามหาแต่ใบผมก็เลยงงว่าเออเขาไม่มาคุย
เออดี โอเคโอเค เออโอเคโอเค
ตัวเจ้าของอาจจะโดนใบ
อ๋อเป็นห่วงเขาเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออโทษโทษทีโทษทีคิดอะไรเพลินไปหน่อย
น่ะเห็นไหมผมเป็นห่วงพี่ต้าก็ถามว่าปากเลขอะไร
โอเคโอเคเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง แค่มึงทวิตด่าหมอกูรู้แล้วด่าหมอไหน เอาจริงผมต่อยชื่อปลอมผมรู้ด้วยใครอ่ะ
ใช่ใช่ อ่าครับรู้รู้รู้ครับพี่
ตัวแหลมมีอยู่ตัวเดียวนั่นแหละ ไอ้หลังเรานั่นแหละ
<laughs> หลังเรา
โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวยังไงให้หลังบ้านเขาไปปรึกษามา
ได้ครับก็คือพี่พี่ต้ายังควบคุมอยู่ใช่ไหมครับเรื่องเหตุการณ์แบบนี้
ควบคุมอยู่ครับควบคุมอยู่ยังไม่อยากให้ยังไม่อยากให้มีอะไรเลยใช่
อ่า โอเคครับพี่
แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าระยะเวลาเรารับปากเขาตอนนั้นมันยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนี้จะจะโดนแหย่จะโดนอะไรอยู่พยายามอย่าเพิ่งอย่าไม่อยากให้ไปนั่นเลยอ่ะ
มันผมบอกน้องๆแล้วครับว่าแบบ
เราเตือนเตือนเพิ่มด้วยนะเรื่องล็อกรถ
อ่าได้ได้ครับเรื่องล็อกรถ
แต่แต่แต่ตรงนี้เหมือนเหมือนตำรวจเขาแก้ไขแล้วนะแต่ผมไม่รู้เป็นรูปแบบไหนนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่ามาเดี๋ยวว่าผมมาไปบอกตำรวจให้แก้อะไรตรงนี้ให้ให้เขาให้เขาดูให้หน่อยเฉยๆแต่เขาไม่รู้เขาจะเป็นประมาณไหนได้บ้าง
โอโอโอเคครับ
หรือว่าแบบเขาจะชัดเจนได้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะชัดเจนให้ดูเลย ส่วนเรื่องของห่อห่อในชุดแก๊งเดี๋ยวเราต้องชัดเจนกับตำรวจเหมือนกันว่าไม่ไม่ให้ถ้ามีชุดแก๊งมาให้มาที่สภาก่อน
ได้ครับ แล้ว อ๋อได้ครับคือน้องมันไปงัดบ้านแล้วมันโดนโดนปล้นโดนจกไปนี่ก็คือตาม story เหรอครับพี่หรือว่าไง
งัดบ้านมีลี่ไม่ได้จนปล้นงานดำ
อ๋อปล้นงานดำนั่นแหละครับโดนปล้นงานดำครับ
ใช่โดนถ้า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 โดนนอกจากงานดำมันอันนี้มันมัน ticket ได้มันจะโดนอะไรอีกก็ไม่รู้
โอเคครับ
ก็น่าเป็นเรื่องใบอีกเดี๋ยวค่อยนี่กันดีกว่า
โอเคครับพี่พี่พี่ค่อยค่อยเคลียร์กันได้ครับ
เอาไม่ได้ปวดหัวละโอเคใช่ใช่ครับโอเคครับขอบคุณครับผมครับครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเลือพี่ต้าเสมอครับพี่เข้าใจทุกอย่าง
โอ้ขอบคุณครับผมครับครับ
ครับพี่
พี่ต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้อง
เออรีบกลับเอ็มดีแล้วตอนเขาเป็นห่วงสเก็ตโดนใบเขาเป็นห่วง
อ๋อเป็นห่วงเฉยๆผมเขาเห็นเขาถามหาแต่ใบไงพี่
เออนะเออ อ้าวโอเคโอเคโอเค
เหมือนเขาถามหาใบเขาจะแบบเรียกเอาตัวเองไปไง
อ๋อกลัวว่าเขาจะไปโดนตัวเองอะเนาะ
อ่าใช
โอ่เค เอส เอ็ม ดี ลองไปดูที่บ้านให้หน่อยสิว่ามีทีวีหรือยัง
ทีวีมีแล้วครับพี่
อ๋อมีแล้วอะใช้ได้ไหม
น่ะไม่ยังไม่ได้ลองครับแต่ตอนนี้ผมเป็นเป็นห่วงพี่เปาเนี่ยพี่เปาเขาเป็นเขาเสียความรู้สึกดิพี่
เออเป็นยังไงบ้างอะ ได้ได้ยินข่าวมาบ้าง
อ่าใช่เขาแบบงอมเลยแบบมันมันไม่ใช่ในเกมอะครับมันนอกเกมก็คือแบบ
อ๋อพอ
แบบลามข้างนอกแบบ ขายคอมกากากมึงไปกลับไปขายคอมกากาของมึงไปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นแบบ
คือ
มันเป็นข้างนอกไป
มันมันต้องต้องต้องให้ให้ ให้เขาให้เขาให้เขาเย็นลงกว่านี้ก่อน
อ่าโอเค
ไม่มีอะไร
ไหมเออ
ครับผมผม
ไม่มี
เออให้เขาเขาอยู่กับตัวเองแล้วเขา
ก็เลย
จะไปเจอเขาแบบพี่พี่
เย็นลงกว่านี้เข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ออกตัวนะเราเชื่อว่าน้องคนนั้นอาจจะมีมุมที่ตอนนี้เขาอาจจะก็รู้สึกไม่ดีอยู่เหมือนกันเข้าใจความหมายใช่ไหม
อ่าเข้าใจครับเข้าใจ
เออเขาเขาก็ตัวเขาเองก็รู้สึกแย่เขาอาจจะแบบปากไวหรืออะไรแล้วแต่
อ่า
นะครับ
แต่ตอนนี้เขาต้องมีรู้สึกแย่บ้างแหละเชื่อเถอะ
ใช่ครับ ใช
ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เปาเขาเย็นๆลงหน่อยดีกว่า
่ โอเคครับผมเป็นห่วงเขาเฉย
ยังไงยังอะไรยังไงก็พี่ชายพวกเราอยู่แล้วรวมถึงแบบตัวน้องคนนั้นด้วยเขาก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นกับพี่เปาหรอก
ๆใช่ครับใช่ ใช่ครับพี่
มันเป็นมันจะบอกว่าลมเกมว่ามันก็เกินไปเนาะแต่ว่าก็ก็ก็นิดนึงให้เวลาให้พี่เปาก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับพี่ อืมแต่ว่าอันนี้เรื่องไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือเปล่านะเพราะว่าเราพวกผมนั่งคุยกับน้องๆตรงเนี้ย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับฮะ ไม่เป็นไรเอานี้เดี๋ยวค่อยไปค่อยไปดูอีกมุมอีกทีนึง
อืมแต่ว่าผมมาเป็นห่วงอาการพี่เขาไงแล้วเขาก็ลงโกเลยมั้งครับ
ชื่อเข้าใจ
โอ้โห
คือเมื่อกี้เออมันน่ะมันก็ไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนี้หรอกรวมถึงสเก็ตด้วยเขาสเก็ตสเก็ตก็ไม่ได้อยากให้จบแบบนี้หรอกจริงๆใช่ไหม
ใช่ผมก็ไม่อยากให้เป็นเลย
โอเคเดี๋ยวว่ากัน
ครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
สู้ๆนะครับพี่แหม <laughs> เสียงกูเป็นเหมือนปากตอแหลไหม
ไม่ไม่ใช่ชานมอะไรนั่นไม่
เฮ้ยไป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 คุยที่บ้านปะเดี๋ยวพี่จะคุยเรื่องนี้แล้วฝากบอกเพื่อนๆย้ำนะเว้ยมามามา
ได้ครับพี่
มึงชอบแหลมกันเว้ยมันนี่อันแต่มันฝั่งเราก็มีแหลมจริงแต่ว่ามันจะไม่เกิดแล้วนะไปไป เบิกรถ แล้วใครไปเปลี่ยนสูตรดำไม่ใช้สูตรน้ำเงินวะ
ตรงนี้พี่เบิกตรงนี้พี่
ไอ้หลุยเป็นไงบ้างน้อง พี่เปาเขาเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่า
พี่เป็นห่วงเขาเนี่ย
เดี๋ยวเถอะ ข้างนอกมา ไม่ได้ฟัง
วันนี้เพื่อนเราไม่เข้าเมืองกันหรอหรือว่าไง
วันนี้ไปพักหนึ่งวันไง
จอนอยากดันปืนเนี่ยน้อง
อืม เฮ้ยหลังหลังจากนี้ไปอ่ะมึงก็ทำตัวแบบว่าอย่าอย่าไปไปโผล่ช่องโหว่ให้มันนะอย่าไปแหลมกับมันนะโอเคป่ะให้มันมาแหลมกับเราแล้วมึงก็เงียบไปแล้วมึงมีอะไรมึงก็ไปบอกพี่ต้า รับบทผู้ถูกกระทำอ่ะ เข้าใจไหม สมมติมันเดินมาต่อยมึงอย่างเงี้ยเออมึงก็ เอฟ สิบสอง เลยแค่นั้นไม่ต้องไปไปตอบโต้อะไรเลยรับ รับบทผู้ถูกกระทำเวลาเคลียร์ปัญหาพี่จะได้เคลียร์ให้ง่ายๆโอเคไหม
โอเคครับพี่
เออแต่สุดท้ายถ้ามันไม่พ้นตีเราก็ค่อยตีกับเขา รับบทผู้ถูกกระทำอย่างเดียวอะโอเคไหม เราจะไม่ไปเป็นผู้กระทำเขานะที่แบบว่าเหมือนออปโป้ไปตีเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอันนั้นอะเขาเขารับบทผู้ถูกกระทำ
ออปโป้ไปตีเขา
เออมันตีมันมันมันไม่ได้ตั้งใจจะตีหรอกเห็นพี่ต้าบอกอะนะแต่ว่า
ไปตีเขา
เฮ้ยพอแล้ว
ไปปิดเขา
เออ
โป้นี่ตัวเหมือนในไฟ
ต่อจากเนี้ยเราเรารับแบบ ผู้แบบ ผู้ถูกกระทำอะโอเคป่ะไม่ใช่เราไปทำเขานะแค่เขามาต่อยเรามานี่เราก็บอกโอ้โหพี่มันอย่างนี้แบบไม่ไหวอะมันบ่อยเกินอะเขามาต่อยเรามาตีเรามาแทงเราอย่างนี้มัน มันไม่ไหวอะต้องบอกอย่างนี้โอเคไหม เราต้องเปลี่ยน mindset ต้องเปลี่ยนความคิดได้แล้ว ไม่ใช่แบบมึงไปต่อยมันบ้างอันนี้บ้างไปหลุดหลุดแต่ให้มันอย่างเดียวเลย
ต้องบอกซุยหลุยพี่
เออหลุยต้องบอกน้องๆบอกเพื่อนๆบอกพี่ด้วย จะได้มีเอ้ยอย่าเพิ่งตีดิมันมีปัญหาอะไรมันจะได้เคลียร์ง่ายอย่างอย่างเงี้ยถ้าเราไปอ่ะ เขาเขารับบทผู้ถูกกระทำเลยนะเหมือนพี่ไปโดนถอนงอกหน้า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 ไอ้เนี่ยหน้าสภา ถ้าแบบพวกมึงแบบไปไปนี่ไปแหลมกับเขาหรือไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เหมือนแบบว่าน้องตัวเองผิดอะไปตีเขาแต่ตอนมาเถียงแบบคูลๆอย่างเงี้ยมันจะดูแบบน่าเกลียด เออ เมื่อกี้พี่ต้าเขาก็รู้พี่ต้าเขาเข้ามาเขาก็เดินบอกว่าปากเลขอะไรตอนแรกเลยนะ เลขแบบเหลี่ยมอ่ะเขาบอกว่าเหลี่ยมจัด แต่เขาไม่รู้ไม่รู้มันบอกถึงใครแต่ก็น่าจะรู้กัน แต่เขารู้แต่เขาต้องตามโรเพ พวกมันทำได้เนาะ อยู่ที่ว่าแบบอยู่เฉยๆแบบไม่ต้องไปแหลมไม่ต้องไปอะไรมึงก็ปล่อยมันแทงมันยิงอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไอ้ตรงเนี้ย ไปชี้แจงกับสภาเอาโดนแทงก็แก้เกาะตัวหนึ่งเพนไม่กี่บาทหรอกโอเคป่ะ รับบทผู้ถูกกระทำเยอะๆ